น
ครับผม
คือมัน
ยังเลย
พอดีว่าล่าสุดที่ซ่อมสิรินะ
ผมแจ้งไปแล้ว
ก็เลย backup ข้อมูลมา มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไอ้บัง ที่พยายามจะใส่อะไหล่แปลกปลอมเข้าไปในตัวสิริ
บัง
อยากซัดสิริว่ะ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ก็มาดิก็มาดิ
มาดีมาดี
มาดีมาดิไม่เคยกลัวหรอก
อุ๊ยก็ดีนี่เอาคืน
นี่อ่ะเป็นไงเป็นไงไม่ต้องลงมือเอง
เอาหนึ่งสองเออว่าแล้ว
ไปซิ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาดิมาดิ
บรบรอ้าวบรหายบรหายไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไปร้านบนด่วนๆเลย
อุ้ยอุ้ย
ตอนหน้ารถผมอ่ะผมรอแล้วอ่ะ
เจ็บด้วย เจ็บด้วยเจ็บด้วย
อะไรอะไร
กระทืบแม่งเลยเดี๋ยว
อะไรอะไรมิจฉาชีพหรอมิจฉาชีพ
มันชนนะดิมันชนกล้วยกูไม่รู้
ชนอะไรเห็นวิ่งมานอนเห็นวิ่งมานอนเมื่อนี้
หมัวหมัวมันชน
กรวยกรวยกรวย
รู้สิริโคตรสวยอะตรงเนี้ยถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายให้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงสิริยืนอะถ่ายไหมถ่ายให้ยืนเฉยนะ
เอาสิ
โอเคสิริเก๊กท่าเลย
โอเคโอเครอฉันสักครู่หนึ่งอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
โอเคสิสิริขวาหน่อยเด็
ขวา
เนี่ยเนี่ยตรงนั้นตรงนั้นตรงตรงธนาคารอะเดินมา
โอเคโอเครอสักครู่
โอเคโอเคโอเคพอพอถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปหน่อยหันหน้ามาเออพอหันหน้ามาเก๊กเลยเอายังเรียบร้อย
เอาเลยเอาเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเบอร์อะไรเดี๋ยวส่งให้
เบอร์เบอร์แปดหนึ่งห้าสี่แปดเปิดหน้า
เทีย
ไม่ครับไม่มีตังค์เลยหมดเลยแบบหมดหมดกักเลย
มั่วมั่วกูเท่ไหม
อุ้ยสุดตรงเนี้ยล้ำสุดแล้ว
ทรงโจรแต่ปล้นจริงเว้ย
สวีดัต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 
ขึ้นยังไงวะเขาจะขึ้นสิริเนี่ยวันนี้
สวัสดีสิริ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเขาจะขึ้นสิริทำไมอ่ะ
ไม่ขึ้นแก๊งกับสิริไง
อ๋อ
มึงนี่เฮียเนอะดีนะหุ่นยนต์มันคิดไม่เป็น
เออ
ฉันก็ยังงงอยู่
อ้าวไอ้เฮียสคริปต์โทรศัพท์เป็นเฮียอะไรเนี่ยอ้าว
อ้าวรีมูฟพี่อะไรวะ
รีมูฟรีมูฟ
ฟักโคตรช้าเลยตอนเนี้ย
ไม่ช้านะกูปกติ
ฉันก็ปกติ
อ้าวปุ่มกูพังเหรอวะแป๊บเดียวกูดูก่อน
ใช่ใช่ทำหลังคาแลนเขียวค่ะนิวเห็นปะ
เรียบร้อยโทรศัพท์คามือพอดีสคริปต์สัตว์เอ้ย
อ้าวอยู่ดีๆก็หาย
ไลน์ไม่ตอบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวหายวิบวับวิบวับ
สวีดัตเพื่อน
สวัสดี อีชม
ได้ข่าวมึงน็อกเหรอ
น้องอะไรวะ
คนเราเจ๊อะไรก็ได้ง่วงก็ไม่ไปนอน
ก็นอน ง่วงก็กูก็นอน นอนที่ง่วงก็นอน
What's up What's
พี่เฉินสวีดัต
ว่าไง
พี่เป็นเป๋าอะไร
เลขสามเลขสามสามตัวเดียวเลย
สวีดัตสวัสดี
ขอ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 ไปไปถอดสูตรแป๊บนึงสูตรเอาไปซักก่อน
งั้นไป
ได้เออแล้วเดี๋ยวไปสภากัน
เกี่ยวเลยครับ
โอเคครับ
ทำอะไรอ่ะสวัสดีครับ
ไปขึ้นสล็อตสิบสาม
ได้ครับแป๊บนึงนะ
ซิริเหรอ
ซีริ
เก็บของ
ซิริ
ไม่ดุด
ไปไหนอะ
ชื่อเต็ม
ไอพี่เฉินตอนนี้ร้านค้าเริ่มเป็นของพวกผมอีกรอบนึงละ
อะไรนะ
ร้านค้าเริ่มเป็นของพวกผมอีกรอบนึงละ เอ็น ที อาร์ ไม่ค่อยงัดละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน
ใช่เหรอ ไม่หรอไม่ไม่นี่เหรอ
ใช่ไม่เห็นเลยตอนนี้
ใช่เด็กช่างขับด้วยเด็กช่างขับ
แต่ว่าช่วงนี้เขาได้ไปฟาร์มหาเงินเปล่า
ใช่ใช่
บ้างสวัสดีครับ
ของเขาได้หมด
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
พี่โทนี่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ผมต้อง
มีปืนด้วย
คุณแม่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
มีปืนแล้วเนี่ยเดินทรงละ
ก๊อกสิบเก้าแน่นอนดูทรง
ขอยืมไปร้านร้านเสื้อแป๊บ
แต่เดี๋ยวรอเจ๊มาก่อนให้เจ๊ซ่อมรถฟรี
พี่บินไม่ซ่อมฟรีเหรอพี่บินซ่อมได้ป่ะ
ไม่ไม่ที่รอเจ๊เพราะรู้ไหมที่งัดอยู่เจ๊อีก
เรื่อง
เออของเก็บแป๊บนึง
ประมาณหมื่นหนึ่งให้ลูกแวร์มา
สิริดูไว้ โจรเยอะขึ้นแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ยังไม่มีเลยยังไม่มีสักบาทเลยอะ
ทำเสียงเศร้าทำเสียงเศร้าเว้ยแม่ไปเที่ยวมาหลายวันทำเสียงเศร้า
ใครใครทำเสียงเศร้า
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไงบุญเรือง
ใครทำใครไอ้บุญเรือง
บุญเรืองไอ้บุญเรืองเออ
ทำไม
ทำไปตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไอ้นั่นตีน
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับเปม
โทนี่
ไอ้ไอ้บินบินหลาไอ้ไม่เอาไอ้เนี่ยไม่เอาไอ้นี่มาใส่อะ
แต่เดียวพอ
อะไรนะ
ไม่เอาไอ้นี่มาใส่อะไอ้
นี่ไงใส่อยู่นี่ไง
สวัสดีค่ะ
ว่าไม่เท่ว่ะแบบ
มันมันดูมันดูมันดูไม่เลอะไง
ไม่มันมองแต่มันมองมันมองไม่ค่อยเห็นเว้ยน้องชายถ้าเองใส่อย่างเงี้ย
ดีแล้วเหรอ
เออมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะมันมันด้วยความที่แขนมันแขนมันบังอยู่แล้วเออพอเองใส่อย่างงี้แขนมันบังอยู่แขนมันบังอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อได้
ถ้าใส่ก็ต้องใส่เป็นที่ขาไปเลยแบบเหมือนปอกขา
มันหาไม่เจอดิหาไม่เจอ
มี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 เราไปหาดูมีเพื่อปอกขาไงดีกว่าแต่แม่ก็ใส่แบบเดิมอ่ะสวยดีมันเห็นมันเห็นชัดว่ามึงมีปืนอ่ะ
โอเค
เท่ดี
อ๋อมีปืนค่อยใส่ซองแล้วพี่มียัง
ยัง
ขาดอะไรอ่ะ
พี่มีปืนฉีดน้ำไหม
ไม่แต่ไอ้ไอ้โทนี่ก็เพิ่งทำไปนะไอ้โทนี่มีปืนแล้วมันใส่ซองปืน
ไปรอยนี่เราหน้ากิจกรรมเนาะ ไอ้สัตว์มองหน้า มองตีนไม่ว่ามองหน้าไม่ชอบไอ้สัตว์
นี่กูมองตีนอยู่
โอเคก็ไม่ว่าอะไร
ตีน
เดี๋ยวตู้เดี๋ยวนี้มีเชิง
มือไวเดี๋ยวนี้มือไว เดี๋ยวนี้เอ้ยนะนะมือไวเดี๋ยวนี้มือไว
คิดเยอะ
โอ้ย
กูต้องลักต้องกูต้องลักพาตัวแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ตื่นเต้น
สวีดัสสวัสดี
กูว่าหนึ่ง
คุณอะไร
อ่าฮะ
ถอดสูทเหรอไม่ใส่สูทเหรอ ฮะ พี่ฉี หาวนาน
เออว่าไงครับว่าไง
ไม่ใส่สูทเหรอพี่ฉี
คุยกันแล้วว่าเมื่อวานเพิ่งคุยกันตอนที่ไม่อยู่กันอยู่อยู่กันไม่ครบอ่ะคุยว่าถ้าจะใส่อ่ะใส่เป็นรับรองครึ่งตัวได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามึงเหมือนช่วงนี้ไม่ตีใครไง เผื่อมึงอยากจะใส่แต่คอเต่าครึ่งตัวแล้วข้างล่างใส่ ข้างล่างใส่กางเกงเป็นเกงแก๊งอ่ะแล้วถึงเวลาก็ใส่อื่นไปข้างบนครึ่งบนนะให้ให้ฟรีดอมได้ใส่แล้วก็ใส่
แล้ว
ไว้ตีคนค่อยกลับมาใส่
มันมีคอคอเต่าขาวปะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
คอเต่าขาวไม่มีสวัสดีครับสกอตตี้
คอเต่าขาว
พี่จำได้ว่ามันไม่มีนะเออไม่มีเว้ย
มีมีเขาเพิ่งเอาเข้ามา
แต่สี
ใช่เหรอ
คอเต่าขาวที่เป็นเป็นแบบนี้นะปีเตอร์
ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่
เชี่ยไปดูดิ
เลขเจ็ดสองมั้งเลขเจ็ดสองมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่กันไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ที่ยังใช้อยู่ไม่ได้คือถ้าเอาแบบแบบมันต้องเป็นเลขแบบแบบที่พี่ใช้
ยังไม่เห็นครึ่งตัวเหรอ
เออสีมันจางๆเออนะไม่
ยี่สิบอันกูให้ไปหมดแล้วเหรอ
งั้นไม่เท่เลย
เออเหลือเหลืออีกแปดอันอ่ะผมให้เจ๊ยืนเป็นตู้ให้อ่ะ
อ๋อ
เชิญรถสี่ไปดิไปกิจกรรม
อะไรนะ เออเดี๋ยวไปขึ้นสภาด้วยก็เดี๋ยวกิจกรรมก่อนไหม กิจกรรมก่อนแล้วกันนะค่อยไปสภา ไปขึ้นสล็อตสิบสาม
เดี๋ยวเหียคะโอ้ my god มันต่อยฉันมันต่อยฉันเหียช่วยฉันด้วย มันต่อย
สิริเปิดเราก่อน
บอก
ฉันปั่นจักรยานอยู่สิริถีบผมตรงนู้นความเลย
อืมจ้าจ้าน่ารักจ้าน่ารักทั้งคู่
เหียคะ
ไม่ลอยเลย
พอดีว่าช่วงสามทุ่มฉันฉันขอลาสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ชีพมาอีกแล้ว
พอดีว่าฉันมีงานไปเป็นพิธีกรงานแต่ง
ได้ไม่มีปัญหาสิริ
เดี๋ยวฉันกลับมาจ่ายเงินแก๊งแล้วก็มาขึ้นสภา
ป๋าป๋าเป๊ม
ได้
ว่า
เว้ยครับ
ฉันขอ
ไอ้กล้วยต่อยป๋าเลยตอนตอนป๋ามือมันต่อย
ได้เลยได้เลย
เป็นได้แค่พิธีกร
มันกระทืบป๋าสองหมัดอะ
ไม่มึงเอามาก่อนหนึ่งหกแปดค่าพารถ
เอ้ย
หนึ่งหกแปด
อุ้ย
เอาเอาตรงป่ะดูไว้ดูไว้ไม่ได้เพราะว่าเสียเลยเอาตรงว่าไงครับ
ไอปีเตอร์จะได้ไปไปเนี่ย
ไอ้บัง
ดูมีที่งัดหรือเปล่า
โอเค
พ่อ
เฮ้ยมึงใส่ซองปืนเลยเหรอสวัสดีครับ
คุณพ่อ
นะครับน้าเรียกอะไร
ว่าไงลูกเขย
ป้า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 ไอปีเตอร์มันต่อยหนู
น้าเรียกอะไรครับ
ไอปีเตอร์
พ่อครับ
เลข
เลขอะไรครับ
สองหนึ่งแปดสวัสดีครับสวัสดีเกียร์สวัสดีสกอตสองหนึ่งแปด
ไม่มีคอเต่าขาวอ่ะ
เฮ้ยของจริงว่ะ
มันมีแต่แบบว่า
ไม่บ๊อบบ๊อบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะนะ
วันนี้ไม่ได้เปิดค่ะ วันนี้ไม่ได้เปิด วันนี้ไม่ได้พร้อมอะไร
ไปแล้วพักแล้ว
จะเบิกตังค์เบิกตังค์พ่อผมชอบ
นี่ไงเจ๊
หุบปากไปเลยอัง
คุณพัทห้าสิบดาวขอบขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยมาพอดีเลย
พ่อได้สัตว์บัง
ข้าวหมูกรอบสิบห้าอันกับที่กูต้องซื้อเป็นสองร้อยชุดเมื่อวานกับสาม
ไปกับสิริหล่อปะ
ผมขายข้าวหมูกรอบ
ไม่หล่อไม่หล่อเท่าไหร่
บ้าเกิดว่ากูไม่ซื้อ
ไม่หล่อ
กู
เอาหลังครับเอาหลังครับ
เห็ดเอดูเห็ด
นั่งเลย
เจอแล้วเจอเมื่อวานแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้ว
ป้า
ไอ้ไอ้ไอ้เหม่งไอ้เหม่งนี่ใครวะเนี่ย
ขอ
ไม่ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ห้ามกอดใคร
ไม่ขอหมูกรอบไม่ใช่ขอกอด
อ๋อรั่วนะหลุดแล้วนะเริ่มหลุดแล้วนะเลขอะไร
หนูช็อต
เลขอะไร
เลขอะไร
นะครับ
สิริ
เจ็ดสี่
เออแล้วงานงานที่สำเร็จไปแล้วล่ะครับนะของเฉินนะครับ งานที่สำเร็จไปแล้วครับรู้ล่วงไปแล้วครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เออพอดีเลขาบินไปแล้ว
แปดศูนย์
ไม่ใช่เลขา
เลขาไม่อยู่นั่นแหละครับว่ารอเลขามาออกกันนะครับ
ได้เฮ้ยบัง
ไป
ไอ้เฉิน
ครับผม
คือมัน
ยังเลย
พอดีว่าล่าสุดที่ซ่อมสิรินะ
ผมแจ้งไปแล้ว
ก็เลย backup ข้อมูลมา มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไอ้บัง ที่พยายามจะใส่อะไหล่แปลกปลอมเข้าไปในตัวสิริ
บัง
ผมด่ามันไปแล้วไอ้ห่าเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
อะไรมันรูปทรงไงครับ
มันสิริยังไม่เคยเจอรูปทรงแบบนั้น
ให้มัน
ก็เลยยังยังไม่ได้ประเมินไม่ได้
เออจะลงทำไมวะเออมันอยู่แค่นั้นก็พอแล้ว
เชี่ยจริงไอ้สัตว์บัง เชี่ยบังไม่คนเชี่ย
ด่ารอบแรกเหมือนกูไม่ได้ยินเลยด่าย้ำ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่
มึงก็เห็นว่ากูอยู่แต่กับมึง
หมูกรอบหมูกรอบ
เมื่อคืนเมื่อคืนยังรักกูอยู่เลยไอ้สัตว์
เพื่อน
เออเมื่อคืนรักกัน
อย่าลืม
เราเป็นแค่สามคนนี้
เมื่อคืนเราอยู่กันสามคนเราหายเท่าไหร่วะเพื่อน
เออถูก
วัดคอย
ไม่มีครับนะ
ไม่มี
ว่าเราอยู่กันสามคนหา
เดี๋ยวต้องไปเบิก
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวถีบมึงด้วยมึงก็ไม่อยู่
จิตวิญญาณนะผมอยู่แต่ร่างกาย
ไปเบิร์รีบไปกิจกรรมไปกิจกรรมดีกว่าไป
ไอ้บัง อย่าสอดใส่อะไรแปลกปลอมเข้าไปเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันลวนเข้าใจไหม
สิพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวครับ
ป้าป้า
ว่าไงลูก
ไม่มีรถปะ
เป็นไงมึงอยู่ในคุกเป็นไง
บางให้เสียรอนานได้ไงอ่ะ
สิพี่เงินติดลบ
โอเคได้
ขอเงินหน่อย
โอ้โห
ระวังระวังอะไรแปลกปลอมนะ
มึงกับอาจารย์ไม่ทำงานเลยวะ
ทำงานแล้ว
ไอ้โจเบิกรถ
พี่เป็นมีรถปะ
ลบเท่าไหร่วะ
ลบแปดพันหก
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำงานเลยสัตว์